เฮ้ยแป๊บหนึ่งได้ป่ะแป๊บหนึ่งก่อนได้ป่ะชาร์จก่อนชาร์จก่อนนะ
ได้ได้ โอเค
ชาร์จก่อนพี่ชาร์จก่อนเออ
ได้ได้ได้
ลักไก่แม่ง
ก็เฮียนะ อะไรทำอะไร
เฮ้ยมันกันกันได้ไงวะ
ทำอะไร เยอะ
ไม่เห็นจะเจ็บเลยอ่ะ
เยอะ
นี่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 หมดยัง
เยอะ ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยมันใช้พลังดีเหรอ
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
อ่านออกอ่านออก
เฮ้
อ่านออกหมดทุกอย่าง
ย เฮ้ยไอ้กูหนีก่อนไอ้กูหนีก่อน
อยากรู้ว่าหมาจนต่อมาทำยังไงอะ เชียดิ
แล้วสรุปมาจะตกทำยังไงวะพี่
ไอ้เหี้ยกวนตีนไอ้สัตว์
เอามาดิโง่
อะไรพูดยี่อะไร นี่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
ว้าโดนได้อย่างไร
ไม่ได้หรอกนะท่าเนี่ยเพียงแค่ปลายนิ้วเว้ย
ว้า
อุ้ย
ไอ้เศ
ตาย
ษ เออโอ้ย เฮ้ยโอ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 ้ย เฉย โอ้
เฮ้ยอย่างนี้ต้องซุปเปอร์ไซยาสอง
โอ้
โอ้โหเท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยกูกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วยว่ะ พลังกูจะเพิ่มขึ้น เฮ้ย
โอ้โอ้มันเดาทางได้
จับทางได้นะ เฮ้ย
โอ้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 
ต่อยแม่งเฮ้ย นะฮะ
โอ้โอ้ศอก
อ้าวฮะ ผมคือผู้ที่แข็งแกร่งถ้าพี่แข็งแกร่งผมจะก้าวข้ามพี่ไป พ่อ
ไปพีมาต้านพลังขึ้นเต่ากันเปล่า
มา
สามสองหนึ่งเอาเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คาเบฮาเบ
เอาเอามา
ฮา
โอ้
โคตรแตกไปเลยคนนี้
เฮ้ยอาจารย์นะไม่มีทางแพ้หรอกเว้ย คุณต้องตายแล้วล่ะ ปิ้ว
ปิ้วแม่มึงอะฮะปิ้วแม่มึงอะฮะฮะฮะยา
นี่หรอก
เฮ้ยโกงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้อยแน่ น้อยแน่
บูมถ้าเมื่อกี้เราพนันตาสองพันบูมก็เสียพี่ไปแล้วเว้ย
กวนตีนนะมึงเนี่ยกวนตีนชิบหาย